ครับสวัสดีครับผมชาย ชาตรีเจ้าเก่านะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงสีผีนะครับผี เดี๋ยวผมจะ เอา ชุดน้ำ แล้วก็สี มาตั้งไว้ให้ดูนะครับเวลา ผมจะ ล้างจะเช็ดพู่กันเนี่ย ก็จะได้เห็นครับ แต่โต๊ะทำงานผมจะสกปรกเลยนะครับ เพราะว่า มาถึงก็ทำงานเลย ไม่ค่อยได้ ไกลเลยมาถึงปุ๊บทำงาน นี่นะครับเดี๋ยวเริ่มลงสีเนื้อเลยนะครับ มันก็จะเกะกะนิดหน่อยแต่ก็ ต้องลองดูนะครับ ลองดู เพื่อเพื่อนๆจะได้ ไปเขียนได้นะครับ นี่นะครับสีเหมือนเดิม ครับ ที่เริ่มแคบลง น้ำล้างพู่กัน ก็ใช้อันเดิมอีกแล้วครับพู่กัน นี่นะครับ อย่างอันที่ผมบอกอันเนี้ย คือเราผสมสีเนื้อไว้แล้ว พอเราใช้เราก็เปิดออกมา เปิดออกมาหน่อย เปิดออกมานะครับก็เอาน้ำใส่แล้วป้ายมันจะติดนี่ ครับ แค่นี้นะครับแล้วเราเก็บ อันนี้เรามาลงสีเนื้อกันก่อน สีเนื้อก็ หลายๆสีนะครับรวมกัน ให้มันเข้มนิดหนึ่ง ออกแดงหน่อยๆชมพูนะครับชมพู ผู้หญิงต้องเขียนชมพูให้เขาสวยๆนี่นะครับ อันนี้เป็นการทำสีพื้นนะครับ เป็นการเกลี่ยสีพื้น สีพื้นเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มน้ำหนักอีกทีนึง เพิ่มน้ำหนักให้มัน เป็นรูปเป็นร่างที นะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ น้ำแล้วก็ มาจิ้มนี้ ถ้าจะให้เข้มก็เพิ่มหน่อยเพิ่มสีแล้วก็ได้สีน้ำเงินก็ได้สีเหลืองนิด สีแดงหน่อย สีชมพูหน่อย มันก็จะออกมาดูแบบ พอ เข้มข้นหน่อยครับ ผีมันต้องเข้มข้นนะ นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่ถูก ผีมันเอาดึงหัวออกมาครับ แต่สองคนนี้จะมาช่วยนะครับไม่ใช่ว่ามาแกล้งให้เพื่อนตายนะครับ จะมาประคองหัวเพื่อ ให้หลุด ก็เป็นเพื่อนกัน เห็นไหมครับ นี่ครับก็เอาสีพื้นเลย ชุบน้ำเกลี่ย รอแห้งสักนิด ทีนี้พอเราเกลี่ยด้านนี้ด้านนี้มันก็จะเริ่มแห้ง เราก็กะเอานะครับกะเอา มันก็จะเริ่มแห้งแล้วก็มาผัด ทาก่อนแต่ผมเขียน แบบนี้นะ ผมก็จะเขียนไม่เหมือนใครหรอก มันเป็นสูตรของผม นี่ครับมันก็อย่างนี้แหละครับ ผู้หญิงปานิดหน่อย ผู้หญิงเขาก็ต้องสวยงามครับเป็นเรื่องธรรมชาติ เขียนออกมาเละเทะมันก็ไม่เจริญตาครับ ทุกคนต้อง ผู้หญิงทุกคนต้อง อยากสวย เราก็มาแต่งกันเลย แต่งกันนิดนึง นี่ครับ เพิ่มความเข้มให้เขา เพื่อนที่เข้ามาใหม่ๆช่วยกดติดตามให้ผมบ้างนะครับ ในเพจ YouTube ชาย ชาตรีครับ ชาย ชาตรี 2020 ครับ กรุณาช่วยครับ กรุณาหน่อยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ผมก็ รับหมดทุกคนนะครับรับเพื่อนหมดทุกคน เพราะว่า เราไม่หวงและเราไม่ อะไรทั้งสิ้นครับ ต้องการให้เข้ามา ชม เพื่อนเพื่อนมาชมเราก็รู้สึกว่าดี หมายถึงมาดูนะครับไม่ใช่ มาคอมเมนต์ชมนะครับ คอมเมนต์มาเลยครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาเลย ผมไม่โกรธอยู่แล้ว ไม่โกรธไม่อะไร คือ เราต้องรู้ว่างานเรามันจะออกมาในรูปแบบไหน นะครับ อยากให้คอมเมนต์เข้ามา แล้วกดติดตามให้ผมนิดนึง ผมก็ได้มีซับยอดขึ้นมาอีก ก็ทำอันนี้ก็ อาจจะเป็นรายได้นิดๆหน่อยๆของคนแก่นะครับ ช่วยผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็แก่มากแล้ว เดี๋ยวก็คง โรยลา อยากจะทำไว้ให้ น้องๆชอบการ์ตูนดู เป็นอนุสรณ์ครับ รีบๆทำไว้ จริงๆแล้วผมควรทำตั้งนานแล้วตอนนี้ผม ไม่ค่อยว่าง ถ้าทำนานสัก 2-3 ปีเนี่ยผมก็คงจะไปเร็วหน่อย แต่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่วยๆกันนิดหนึ่งครับ แล้วเทปพวกนี้มันจะอยู่แบบ อยู่ไปเรื่อยเลยครับคือจะทำจะเขียนจะอะไร ถ้าไม่เข้าใจเราก็เปิดดูครับ ดูแบบ เพลินๆนะครับอย่าไปคิดว่าผมสอนอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ผมเพียงแต่แนะนำ ว่า ผมเขียนแนวนี้นะ อีกคนเขียนแนวนี้นะ คุณอาจจะเอามาผสมกัน แล้วก็ได้งานที่ดีออกมานะครับเข้าใจนะครับ นี่นะครับผมก็ ให้เขาเข้มๆนะครับ ผมผีนะครับ มีแดงๆนิดมี เหลืองหน่อยๆ ผีไทยครับ ชุดหลังๆนี่ผมก็เปลี่ยนจาก การเขียนผีไทยที่มัน เลอะเทอะก็เปลี่ยนให้มันดีขึ้นหน่อย ทันสมัยขึ้นหน่อย น่าจะ ใช้ได้ครับ เก็บนิดหน่อย เก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ครับ พอใช้ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ชาย ชาตรีนะครับ